เป็นราศีที่ มีโชคในเรื่องของคู่เข้ามานะครับ อันนี้ต้องย้ำเลยว่าใครที่ตั้งใจอยากจะอ่ะแน่นอนคู่เนี่ยเรื่องแรกคือเรื่องความรักแน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี แต่ว่ากรกฎเนี่ยถ้าจะได้คู่ในปีนี้เนี่ย จะเป็นแบบแนวอายุเยอะกว่าเราหน่อย แต่ว่าใครที่มีคู่แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ จังหวะดวงเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการได้เขาเรียกว่า มีคู่สัญญาก็ได้ หุ้นส่วนก็ได้ มาชวนกันทำงาน มาชวนกันลงทุนงานหนักขึ้นเหนื่อยขึ้น งานอาจจะดูผันผวนอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้นิ่งตลอดทั้งปี แต่ว่าถ้าบวกลบคูณหารกันทั้ง สิบสอง เดือนแล้ว โอกาสที่เป็นบวกเนี่ยมีเข้ามามากกว่า จะมีโชคในเรื่องของ ทรัพย์สินมรดกที่ดิน และก็เรื่องของอสังหาด้วยนะครับ ใครที่เป็นนายหน้าตัวแทนนะครับ ก็จะมีโอกาสมีข่าวดีเข้ามานะครับ ราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่จังหวะดวงเนี่ยเหมือนกับเราต้อง ไปสู่จุดหรือเป็นทางแยกที่เราต้องเลือกตัดสินใจแล้วนะครับ ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมครับ ก็คือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เริ่มต้นงานใหม่ บางอย่างอย่างจะไม่เคยทำมาก่อน อาจจะอยู่ในสายงานเดิม แต่ว่า เอ๊ะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะครับ อย่าไปกลัวกับมันนะครับ อุปสรรคมีเข้ามาเยอะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ แต่ว่าความสำเร็จก็มีตามมาด้วย การเงินอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก ถ้าเทียบกันแล้วยังไงภาพรวมของการเงินเนี่ยดีกว่า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นราศีสิงห์ก็ขอให้สบายใจได้นะ จังหวะดวงดาวนั้นยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่เอาตัวรอดได้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของความรักด้วย คือราศีนี้เนี่ยมีคู่ยากเหมือนกันนะ แต่ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นจังหวะที่มีโอกาสดวงดาวเรื่องความรักเนี่ยเข้ามาหลายช่วงหลายครั้ง ใครที่พร้อมใจหรืออยากจะสละโสดก็ลองดูมีลุ้นข่าวดีเช่นเดียวกันนะครับ ครับราศีกันเนี่ยเป็นราศีแห่งการขยับขยายนะครับ เป็นราศีที่เรียกว่าจะไม่ได้โดนดาวแรงๆร้ายๆอะไรเข้ามาเลยนะครับ ก็ถือว่าดีมากนะครับสำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่อยากจะลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติม หรือบางคนไม่ได้ลงทุนเพิ่มแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำตั้งแต่ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็ต่อเนื่องแล้วก็มีการต่อยอดไปอีกนะครับดังนั้นราศีกันเนี่ยดวงค่อนข้างจะโอเค มีบางช่วงบางเวลา โดยเฉพาะช่วงต้นปีที่อาจจะเหมือนกับติดขัดอยู่บ้าง ติดต่ออะไรดูมันยากไปหมดเลยนะครับ วิธีแก้เคล็ดก็คืออาจจะต้องหาตัวแทนหาคนมาช่วย หรือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าดวงคู่จะให้คุณนะครับ ก็อาจจะมาช่วย support ช่วยเจรจาอะไรให้กับเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นราศีที่จังหวะดวงเนี่ยค่อนข้างจะส่งผลดีในเรื่องงานนะครับ เรื่องความรักไปได้นะครับ แต่ว่าจะเน้นเป็นพิเศษสำหรับใครที่อยากจะขยับขยายครอบครัวหรือว่ามีลูกมีบุตรนะครับ ในปีนี้เป็นปีที่เหมาะที่จะมีข่าวดีในเรื่องนี้เข้ามาด้วยเหมือนกัน เรื่องของการเงิน พอเป็นดวงของคนที่ต้องลงทุนเนี่ยมันมีรายจ่ายจุกจิกหยุมหยิมเยอะมากตลอดทั้งปีนะครับ บางทีก็เป็นรายจ่ายจากการช้อปปิ้งซะเยอะด้วยนะครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะ ของพวกนี้ก็หักห้ามใจตัวเองดีๆนะครับ แต่ว่าคุณก็ยังเป็นราศีที่หาเงินหาทองมา support ได้อย่างแน่นอนนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ